รับพวงมาลัยเงินนะคะและช่อดอกไม้เงินนะคะ
ลงแล้วนะคะขอบคุณสำหรับน้ำใจ
น่ารักมากเลย
อะไรน้ำใจจากแม่จากทางบ้าน
บ๊ายบายค่ะกลับแล้วเหรอคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
หน้าเวทีทุกคนนะคะ
เอามาทุกคนค่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับอ้ายแมนหน่อยค่ะ เดี๋ยวยังไม่ได้ให้อ้ายแมนไปไหนนะเดี๋ยวให้ทักทายก่อนแป๊บหนึ่งเชิญเลยค่ะเชิญเลย
เจอกันใหม่วันที่
FC น่ารักมากเลย
8 มีนาพรุ่งนี้นะคะที่ชุมพร
เห็นแอบมีวงมีแหวนอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ชอบมากเลยแหวนที่มันเป็นแบงค์แดงๆใช่ไหมคะผมก็อยากมีความใฝ่ฝันอยากได้แบงค์อยากได้แหวนแต่เป็นแบบเทาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ไป เป็น
ทักทายพูดคุยค่ะอ้ายแมนนะคะ
สวัสดีครับ
มีรับแหวนด้วยค่ะมีแหวน
ขอบคุณค่ะ น้องแสนสุขนะครับ
น้องแสนสุ
เราตามมาทุกงานเลย
ข สวัสดีค่ะบ้านอยู่ไหนคะลูกมาจากไหนคะ กำแพงแสนกับกำแพงแสนใช่ไหมคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
เอามือเบรกกลับด้วยนะครับ
ได้ เอาไปเป็นภาระน้องเขาทำไมเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาพวกเราสวัสดีกันหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะสวัสดี
วงผมมารยาทดีมากครับ
น่ารักค่ะ
อบรมมารยาทมาเป็นอย่างดี
ดีค่ะดีไม่ก้มกราบสามทีเป็นจางประดิษฐ์เหรอจ๊ะ ทักทายไอ้แม่ทักทายพ่อแม่พี่น้องกันหน่อยจ้า
ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับชาวกาญจนบุรีนะครับผมมาที่กาญจนบุรีเป็นครั้งที่3แล้ว
ครั้งที่สาม
แต่ว่าที่โรบินสันไลฟ์สไตล์เนี่ยมาเป็นครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
นะครับแล้วก็สำหรับเจ๊พาชิมก็ร่วมงานกันครั้งแรกนะครับ
ยินดีเหมือนกันค่ะที่ได้ร่วมงานกับอ้ายแมนแล้วก็พี่ๆนักดนตรีทุกคน
ขอบคุณครับ
นะคะหวังว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกและคงจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายกันเนอะพวกเรา
ครับผมหวังมาแต่บ้านเลยครับ
หวังมาแต่บ้านเลยเหรอพี่มาเรามาทักทายกันดีกว่าเอาวันนี้นะคะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเจอพ่อแม่พี่น้องชาวกาญจนบุรีรวมไปถึงพี่ๆ
ครับผม
FC ทุกคน
โอ้ดีใจมากเลยครับมาถึงก็คนเยอะมากๆแล้วก็ร้านค้าร้านขายก็เยอะมากๆมีแต่ร้านดังๆเท่านั้นเลย
แต่แอบเห็นว่าอะไรร่วงคะผมไม่เก็บให้แล้วเรียกว่าเงินร่วงอ๋อเหรอ
นะฮะ ครับเอาไม่เป็นไรครับ
ถ้าเป็นเงินที่เก็บเข้ากระเป๋าตัวเองเลยนะ
พี่กีตาร์ไม่ค่อยสำคัญหรอกครับ
ไม่สำคัญเหรอคะลอง
นะเหมือนหัวใจของผมก็ไม่ค่อยสำคัญสำหรับ
จริงเหรอพี่หัวใจไอ้แมนไม่สำคัญเหรอพี่ไหนลองปามันทิ้งดูซิเดี๋ยวจะมีคนเก็บ
อุ้ยมีคนรอรับด้วย
นั่นไง
นะ
วันนี้เห็นแบบว่าได้ทานอะไรต่างๆในงานไปแล้วหรือยังคะ
ครับผมทานห่อหมกมาแล้ว
ห่อหมก
ครับ
ห่อใหญ่ไหมพี่
ทอมนี่เลย
แน่ ของเจ๊สีสำเพ็ง
ครับ
นี่ไงของเจ๊สีอยู่นี่เจ้าดังสนใจไหมคะจะแขนซ้ายแขนขวาหรือที่คอดีคะลองเจาะดูได้
ผมสนใจทั้งตัวเลยครับตอนนี้
นั่น
โอ้โหระยิบระยับมากเลยครับ
คนนี้เขาอยู่เป็นเนาะ เห็นไหม
สวยมาก
สวยเจ๊สีอ่ะน่ารวยไม่พอแล้วสวยด้วยเป็นไง
ครับ
ค่ะชมสักหน่อยแล้วไปแล้วแม่ ไปรับห่อหมก
เจ๊สีครับไอ้มือกีตาร์มันเหลือปีเดียวมันจะจบแล้วครับ
สนใจสนับสนุนทุนการศึกษาให้แก่เด็กตาดำๆหัวดำๆคนนี้ไหมคะแม่ ไม่เอาแม่ไม่อยากได้ภาระแม่บอก
ตกใจหัวเลย ครับ
อ่ะเชิญชวนกันหน่อยนิดนึงนะให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยมาเที่ยวงานเจ๊พาชิม
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับก็โอ้โหร้านค้าร้านขายเยอะมากนะครับก็แวะชมแวะชิมได้นะครับสำหรับเจ๊พาชิมนะครับรับรองว่าของอร่อยเยอะแยะมากมายแน่นอนแล้วก็ท่านจะได้เจอกับคนดังด้วยนะครับแล้วก็ศิลปินดาราเยอะแยะมากมายนะครับ
ใช่ ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะของอร่อยจริงๆที่เรานำพามาเพราะว่าเราแอบเห็นแล้วไอแมนและพี่ๆน้ำปีได้
ครับ
จกกันอยู่หลังเวที
ฮะ
กินได้จกอาหารกิน
อ๋อ
แล้วก็ภาษาอีสานแม่บอ
แมนครับ
เนาะก็ได้ทานหลายๆร้านเลยใช่ไหมคะเห็นพี่ๆกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลย
ครับโอ้หลายร้านมาก ครับผม
มาแล้วไอแมนฝากผลงานกันหน่อยนะคะว่ามีอะไรให้ได้ติดตามบ้าง
ครับแล้วตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับนั่นก็คือเพลงฮอยขี้ถ่านข้างเถียงนะครับ
อะไรนะคะ
ฮอยขี้ถ่าน
หอยขี้ถ่าน
ใช่
ค่ะ
ข้างเถียง
ข้างเถียงนาน้อย
โอเคถ้าพูดไม่ชัดเมื่อกี้
สำหรับ
เหมือน
หนูได้ยินไปอีกแบบ
อะไรนะคะ
เราเขียนถ่านนะเขียนถ่านไว้
อ๋อเขียนเอาไว้ที่ข้างเถียงนาอ๋อ
ฮอย เถียงนา ครับผม
อันนี้จะเป็นซิงเกิลใหม่ที่ออกมา
ซิงเกิลใหม่เพิ่งปล่อยไป ถึงเดือนหรือยังฮะ ถึงกำลังจะถึงแล้วครับตอนนี้ยอดวิวก็6แล้ว
ปล่อย อุ้ย6 ล้าน
6วิวนี่แหละครับ
ว้าย แล้วคุณพี่มานั่งทำอะไรกันคะทำไมไม่ปั่นวิวให้เขาหน่อยเรา เล่นใช่ไหมหยอกหยอกหยอก ฝากติดตามกำลังใจด้วยแล้วมีอะไรอีกเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ ก็มีรายการเพชรตัดเพชรนะครับแชมป์ตัดแชมป์ก็ตอนนี้ก็กำลัง
ค่ะ
on air อยู่นะครับผมก็
ก็ติดตามเป็นกำลังใจ
ครับผมแล้วก็มีผลงานอื่นๆที่กำลังจะ สร้างขึ้นร่วมกับพี่ๆ
ค่ะ
BambooBeat ด้วย นะครับแล้วก็ฝากผลงานของพี่ๆน้องๆศิลปิน BambooBeat ด้วยนะครับ
นะ
โดยเฉพาะน้องแก้มก็มีเพลงโอ้โหตื้อๆมันๆเลยสำหรับคุณแม่ท่านไหนชอบเต้นนะครับ
สายแดนใช่ไหม
ใช่
ข้อเข่ายังดีอยู่ไหมคะแม่ มันก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บนิดหน่อยนะแม่นะ
โอ้ <laughs>
แล้วก็รวมไปถึงฝากติดตามอะไรพวกแฟนเพจอะไรแบบนี้
ได้ครับแฟนเพจของ BambooBeat นะสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยแล้วก็
ค่ะ
ส่วนตัวของไอ้แมนก็ใช้ชื่อเดียวนะทุกช่องทางเช่นกันครับ
นะยังไงก็ฝากติดตามแล้วเป็นกำลังใจด้วยเนาะผลงานใหม่เข้าไปปั่นยอดวิวกันด้วยนะคะนะแล้วก็ไม่ว่าจะทำผลงานอะไรหรือเดินทางไปที่ไหนก็ตามไปเป็นกำลังใจให้ได้กับไอแมนนะคะทุกคนค่ะขอเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือให้กับไอแมนและพี่ๆนักดนตรีทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ มาเลย จบไอแมนไปมาเดี๋ยวลำไยโชว์ต่อเลยเอามา แซวหนูดีนะของหนูไม่ใช่ลำไยหรอกแม่หนูเป็นลำยองไผ่ทองแดง คู่แข่งเขาอุ้ยหรอคะขอบคุณค่ะแต่หนูไม่มีอะไรจะให้เลย20 บาทหนูยังไม่มีเลย โอ้ยขอบคุณค่ะสวยทั้งตัวเลยเหรอคะก็ทำมาเยอะเหมือนกันคุณแม่สวยได้ขนาดเนี้ย แล้วเล่นแล้วเล่นอ่ะนะวันนี้เรียกว่าเป็นความสุขความสนุกนะคะที่เจ๊พาชิมมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะซึ่งความสุขความสนุก